สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบุญ 10 ประการมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ เป็นที่ทราบกันดีของเราชาวพุทธว่าเราทำบุญนั้นเราจะไปทำที่วัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญวันพระ หรือการไปถวายสังฆทาน หรือเร่งด่วนตอนเช้าก็จะใส่บาตรนั่นคือการทำบุญที่เราเรียกว่าทำแล้วได้บุญเป็นภาคปกติของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็คือทำกับพระสงฆ์นะครับทำบุญกับพระสงฆ์ แต่ในมุมของ พระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าตามหลักพุทธศาสนามีการทำบุญด้วยกัน10 ประการ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10หรือเรียกว่าสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ10 ประการมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะครับ 1. การให้ทานหรือทานนามัย ให้ผู้อื่นด้วยสิ่งของการให้ทานเป็นการช่วยขัดเกลาความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ถี่เหนียวและความยึดติดในวัตถุ ของที่เราแบ่งปันออกไปก็จะเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นด้วยนะครับเป็นการให้ทานหรือทานนามัยนะครับให้วัตถุสิ่งของกับผู้อื่นนะครับเป็นการแบ่งปันเป็นการขัดเกลาความเห็นแก่ตัวนะครับ 2. การรักษาศีลหรือศีลมัย เป็นการฝึกที่จะลดละเลิกความชั่วไม่ไปเบียดเบียนใครมุ่งที่จะทำความดีเป็นการหล่อเลี้ยงบ่มเพาะให้เกิดความดีงามและพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำนะครับเป็นการรักษาศีลหรือศีลละไมนะครับฝึกลดละความชั่วนั่นเอง นะครับเราสามารถที่จะฝึกได้นะครับ 3. การเจริญภาวนาหรือภาวนาใหม่ มุ่งพัฒนาจิตใจปัญญาจิตจะสงบไม่มีกิเลสเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงผู้ที่ภาวนาอยู่เป็นประจำจิตจะสงบ ชีวิตจะมีความสุขคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ 4. การอ่อนน้อมถ่อมตน อปจายนะไมย ผู้น้อยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็แสดงออกในความมีเมตตาต่อผู้น้อยและต่างอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้มีคุณธรรม นั่นคือการอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งก็เป็นเรื่องของการทำบุญด้วยเช่นกันตามหลักพระพุทธศาสนานะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ได้บุญเช่นกัน รวมถึงการให้เกียรติ การให้ความเคารพในความแตกต่างซึ่งกันและกัน ทั้งในความคิดความเชื่อ และวิธีปฏิบัติของบุคคลและสังคมอื่น เป็นการลดความยึดมั่นถือมั่น ความเป็นตัวตนนะครับทำให้เกียรติทำให้เกิดการ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพในความแตกต่างนะครับ ทั้งในความคิดความเชื่อในวิธีปฏิบัติของแต่ละบุคคลถือเป็นการได้บุญเช่นกันนะครับ 5. ช่วยเหลือสังคมรอบข้าง เวยยาวัจไมย ช่วยเหลือสละแรงกายเพื่องานส่วนรวมหรือช่วยงานเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือสังเกตนะครับว่าการช่วยเหลือสังคมรอบข้าง นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญหรือได้บุญเช่นกันนะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันถือเป็นการได้บุญนะครับ 6. เปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมบุญกับเรา ปัตติทานมัย คือในการทำงานนั้นเปิดโอกาสให้คนอื่นมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับเรา รวมไปถึงการอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย นะครับเปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมงานร่วมบุญกับเรานะครับเป็นการบอกบุญหรือในการทำงานก็เปิดโอกาสให้คนอื่นนั้นมาร่วมงานกับเราก็ถือว่าได้บุญ 7. ยอมรับและยินดีในการทำบุญหรือทำความดีของผู้อื่น ปัตตานุโมทนามัย การชื่นชมยินดีหรืออนุโมทนาไม่อิจฉาหรือละแวงสงสัยในการทำความดีของผู้อื่นก็ถือว่าเป็นการทำบุญหรือได้บุญและได้บุญนะครับยอมรับยินดีทำบุญในการทำบุญหรือในการทำความดีของผู้อื่นนะครับเราก็จะได้บุญด้วยเช่นกันนะครับเป็นการยอมรับและไม่ระแวงไม่อิจฉาซึ่งกันและกันนะครับ 8. ฟังธรรม ธรรมัสวนะใหม่ ธรรมัสวนะใหม่นะครับบ่มเพาะสติปัญญาให้สว่างไสวฟังธรรมะฟังเรื่องที่ดีมีประโยชน์ต่อสติปัญญาหรือมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดีเป็นความจริงความดีความงามนะครับถือเป็นเรื่องที่ ฟังแล้วได้บุญนะครับฟังธรรมฟังแล้วได้บุญเพราะบ่มเพาะสติปัญญานะครับทำให้เกิดความสว่างไสวนะครับได้ประโยชน์ได้บุญนะครับ 9. การแสดงธรรม ธรรมเทศนาใหม่ ให้ธรรมะและให้ข้อคิดดีๆกับผู้อื่นแสดงธรรมนำธรรมะไปบอกกล่าวให้คนอื่นได้รับฟังให้เขาได้วิธีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นเป็นเรื่องของความดีความงามนะครับการแสดงธรรมนะครับ ให้ธรรมะให้ข้อคิดที่ดีกับผู้อื่นแสดงธรรมนำธรรมะไปบอกกล่าวให้ผู้อื่นได้ฟังให้เขาได้วิธีการดำเนินชีวิตที่ดีเราก็จะได้บุญ 10. ทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสม ทิฏฐุชุกรรมนะครับทิฏฐุชุกรรมเป็นการปรับทิฏฐิ แก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดความเข้าใจให้ถูกต้องตามหลักธรรม ให้เป็นสัมมาทัศนะพัฒนาปัญญาเป็นสำคัญนะครับ ทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับเป็นการปรับทิฏฐิแก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดนะครับถือเป็นการได้บุญด้วยเช่นกัน ทิฏฐุชุกรรมหรือสัมมาทัศนะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำบุญทุกชนิด จะต้องประกอบเข้ากับบุญกิริยาวัตถุข้ออื่นๆทุกข้อเพื่อให้งานบุญข้อนั้นๆถูกต้องตามความมุ่งหมายได้ผลและถูกทาง ซึ่งในเรื่องของทัศนะนั้นเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นเรื่องสำคัญการทำความเข้าใจนะครับการปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากับ ข้อกำหนดนะครับเป็นการ ทำให้ถูกต้องตามความหมายได้ผลนะครับ ซึ่งไปคู่กันกับการทำบุญนะครับในทุกๆข้อนะครับต้องมีนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือการทำบุญ10 ประการบุญ10 ประการที่เราสามารถทำแล้วได้บุญนะครับทำแล้วได้บุญ ไม่จำเป็นต้องไปทำบุญกับพระหรือต้องไปเข้าวัดเสมอไปอันนั้นได้บุญแน่นอนนะครับแต่การที่เราทำ10 ข้อนี้นะครับทำความเข้าใจ10 ข้อนี้แล้วทำให้ได้ใน10 ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะเป็นเนื้อหาที่ยาวสักนิดหนึ่งนะครับแต่ท่านสามารถที่จะ ดูอ่านตามคลิปได้นะครับสามารถที่จะทำความเข้าใจได้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับขอให้ทุกท่านลอง ศึกษาดูนะครับเป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำบุญนะครับโอเคครับขอบคุณครับที่รับชมและรับฟังครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ